สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทให้ดูบางข้อนะคะ จากที่มีเพื่อนบางคนถามมาเนาะ สอบถามมาในช่องทางต่างๆ ว่าอยากจะทราบว่าแบบฝึกหัดแต่ละข้อเนี่ยทำยังไงบ้าง เพื่อจะเปรียบเทียบกับของตัวเองว่าทำถูกต้องไหมนะคะ อันเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย โดยครูจะใช้แบบฝึกหัดของเอกสารประกอบการสอนของอาจารย์วนิดาเนาะ ที่ครูได้ลงไว้ให้แล้วใน แอล เอ็ม เอส นะคะ หรือ e-learning ของมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองในรายวิชาของเรานะคะ อย่างเรามาดูข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกบอกว่า จงพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้นะคะ ว่าข้อมูลชุดนี้มีตัวแปรกี่ตัวนะคะ แล้วก็ให้ระบุระดับการวัดของตัวแปรแต่ละตัวด้วยนะคะ ว่าระดับเป็นอย่างไรบ้าง ตัวนี้เราก็จะพบว่าข้อมูลของเรานั้นนะคะ มีตัวแปรทั้งสิ้น หนึ่ง ก็คือเพศ สอง ก็คืออายุ สาม ก็คือ ไอ คิว และ สี่ ก็คือระดับของความฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นมี สี่ ตัวแปรนะคะ ส่วนที่สองให้ระบุค่าการวัดของตัวแปรแต่ละตัวนะคะ การวัดของตัวแปรแต่ละตัวนั้นเราแบ่งข้อมูลเป็น สี่ ประเภทนะคะ จากที่เราเคยทราบว่านะคะ นี่ก็คืออยู่ในคลิปวิดีโอการสอนอยู่แล้วนะคะ ว่าข้อมูลของเรามีแบบใดบ้าง ซึ่งข้อมูลของเราก็จะแบ่งเป็น สี่ ระดับนะคะ ก็มีนามบัญญัตินะคะ ตัวแรกนี่คือแบ่งเป็นกลุ่มเฉยๆนะคะ อ่า นามบัญญัตินะคะ แบบที่สองก็คือเรียงอันดับ แบบที่สามอันตรภาคนะคะ และแบบที่สี่อัตราส่วนนะคะ ซึ่งสองแบบแรกก็จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ แล้วก็สองแบบหลังจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเวลาเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนั้น อย่าให้ตัวเลขตัวนี้นะคะ มาหลอกเรา เพราะเราเห็นว่าเป็นตัวเลขเราก็นึกว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่เนาะ ตัวเลขตัวนี้เป็นแค่ข้อสมมุติขึ้นมาว่าให้เป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม ก็เหมือนประกวดนางงามนะคะ ได้ที่หนึ่ง สอง สาม คนที่สวยอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยอาจจะต่างกันนิดเดียวก็ได้ แล้วคนที่สองกับสามอาจจะต่างกันเยอะก็ได้ เพราะฉะนั้นความแตกต่างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะ แต่เรียงลำดับได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าใครไม่เข้าใจไปเปิดคลิปวิดีโอเรื่องข้อมูลดูอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง ดูแบบฝึกหัดข้อนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดข้อนี้ อันแรกก่อนเพศชายเพศหญิง เห็นชัดๆเลยเป็นตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วชายกับหญิงก็บอกไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลัง เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเพศก็จะเป็นข้อมูลแบบแรกก็คือข้อมูลแบบนามบัญญัตินั่นเอง แบ่งได้เป็นกลุ่มเฉยๆอ่านะคะ ตัวไหนอีกที่แบ่งได้เป็นกลุ่มเฉยๆอ่ามีตัวนี้ระดับความฉลาดใช่ไหมคะ เป็นตัวหนังสือเหมือนกันนะคะ เป็นตัวหนังสือแสดงว่าเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพแน่นอนเลย แต่เราดูข้อมูลคุณภาพของเขานะคะ จะพบว่าเรามี genius ใช่ไหมคะ เรามี average นะคะ เรามี low นะคะ เรามี borderline low มี low จะเห็นว่าพวกนี้มันมีการแบ่งเป็นเชิงคุณภาพ บอกว่าเป็นเด็กอัจฉริยะนะคะ เป็นเด็กมีความสามารถพิเศษนะคะ มีเป็นเด็กที่เก่งกว่าระดับ ค่าเฉลี่ยนะคะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยแบบนี้จนถึงเด็กระดับต่ำนะคะ แสดงว่าตัวนี้มันเป็นการบอกคุณภาพที่เรียงลำดับได้ เพราะฉะนั้นระดับความฉลาดจึงเป็นข้อมูลแบบเรียงอันดับเป็นข้อมูลประเภทที่สองนั่นเองนะคะ เพศเป็นข้อมูลประเภทแรก จากนั้นเรามาดูอายุนะคะ อายุ อายุ อายุตัวนี้ตัวเลขใช่ไหมคะ อาอาจจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณได้นะคะ เราก็มาดูต่อ ข้อมูลเชิงปริมาณสองตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติคือเลขเนี่ยต้องเป็นเลขที่แท้ นะคะ เลขเป็นตัวเลขที่บวกลบกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่สามนั้นจะเป็นศูนย์เทียมนะคะ ศูนย์เทียม อ่า ถ้าเป็นแบบที่สี่จะเป็นศูนย์แท้นะคะ รายละเอียดอยู่ในคลิปเนาะ ไปฟังอีกรอบนะคะ ศูนย์แท้นี่ก็แปลว่าอะไร แปลว่าไม่มีจริงๆ อ่า เราลองมาดูอายุของเรานะคะ อายุของเราที่เป็นเลขสามสิบ เลขสามสิบตัวนี้ถ้าเราเอามา เราบวกเพิ่มไปอีกห้า สามสิบ บวกเพิ่มไปอีกห้า ก็ได้เท่ากับสามสิบห้า ก็คือมีอายุเพิ่มขึ้นอีกห้าปี เพราะฉะนั้นห้าปีที่เพิ่มขึ้นก็เป็นห้าปีจริงๆ ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรามีอายุศูนย์ปีก็แสดงว่าเรายังไม่เกิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวนี้นะคะ เป็นศูนย์แท้จึงเป็นแบบที่สี่นั่นเองนะคะ ตัวต่อไป ไอ คิว ค่ะ ไอ คิว ตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลขเหมือนกัน เอาบวกลบกันได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ ไอ คิว ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่เขาใช้วัดระดับความสามารถของคนนะคะ ว่ามีสติปัญญาแค่ไหน นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้ระดับสติปัญญาเป็นศูนย์เนี่ย แปลว่าคนนั้นเขาไม่มีมันสมองเลยหรือเปล่าคะเนี่ย แปลว่าคิดอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะมีระดับความคิดอยู่แต่ว่าเมื่อวัดแล้วมันยังไม่สูงพอที่จะอยู่ในระดับที่จะเกินจากหนึ่งเป็นไอ้จากศูนย์ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์แท้เป็นศูนย์เทียมนะคะ เพราะฉะนั้น ไอ คิว เนี่ยจึงเป็นข้อมูลระดับที่สามค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของข้อมูลเนาะ ใครที่ฟังรายละเอียดนะคะ ไม่ได้จำไม่ได้ก็ไปเปิดดูคลิปวิดีโออีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ามาดูข้อต่อไปข้อสองบอกว่า ข้อมูลต่อไปนี้นะคะเป็นระยะเวลาในการใช้โทรศัพท์นะคะเป็นระยะเวลาแสดงว่าเป็นข้อมูลแบบที่สี่เนาะเป็นข้อมูลจริงๆระยะเวลาเลขที่เกิดขึ้นเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีเป็นเวลาจริงๆนะคะศูนย์นาทีก็แปลว่าไม่มีเลยนะคะไม่เกิดเวลาขึ้นเลยในการทำอะไรใดๆก็ตามอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแบบที่สี่นะคะแบบที่สี่เสร็จแล้วเขาก็ให้เลขมาเขาบอกว่าให้หาเลขค่าเฉลี่ยเลขคณิตอ่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรคะก็คือค่าเฉลี่ยนะคะมีสัญลักษณ์อยู่สองตัวคือมิวกับ x bar นะคะอ่ามิวก็เป็นของประชากรนะคะประชากร x bar เป็นของตัวอย่างอ่า เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่าข้อมูลต่อไปนี้เป็นข้อมูลของคู่สายโทรศัพท์ยี่สิบคู่สายแต่ว่ายี่สิบคู่สายนี่มันน่าจะใช่ โทรศัพท์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ใน ในโลกของเราหรือเปล่าคะไม่ใช่เนาะมันก็เป็นแค่ตัวอย่างที่สุ่มมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นยี่สิบคู่สายถ้าอยากจะหา x bar เอ้ยอยากจะหาค่าเฉลี่ยก็คือให้หา x bar นั่นเองนะคะ สูตรของ x bar ว่ายังไงคะจำได้ไหม อ่าสูตรของ x bar นะคะก็คือ summation xi ส่วน n จำนวนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะเออเอาข้อค่าของข้อมูลทั้งหมดมารวมกันและหารด้วยจำนวนนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็เอา สองจุดหนึ่ง บวก สี่จุดแปด บวก ห้าจุดห้า บวกไปทุกตัวเลย บวกกันได้เท่าไหร่แล้วก็หารด้วย ยี่สิบ ก็จะเป็นค่า x bar นั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะมัธยฐานมัธยฐานคือค่ากลางข้อมูลมียี่สิบตัวเพราะฉะนั้นการหาค่ากลางก็ต้องหาตำแหน่งของมัธยฐานก่อนใช่ไหมคะ อ่ะตำแหน่งมัธยฐานใครจำสูตรได้บ้างหายังไงนะคะ ตำแหน่งของมัธยฐานนะคะก็คือ นะคะ จำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกหนึ่งหารด้วยสองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเรานี้ตัวนี้เรามียี่สิบนะคะบวกหนึ่งหารสองนะคะก็ได้เท่ากับ สิบจุดห้า อ่าเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ สิบจุดห้า เอาเลขตัวนี้มียี่สิบตัวนะคะเพราะฉะนั้นตัวบนก็สิบตัวตัวล่างก็สิบตัวนะคะรวมกันเป็นยี่สิบตัวอ่ะครูขอลบนิดหนึ่งนะคะ อ่ะตัวบนสิบตัวตัวล่างสิบตัวเพราะฉะนั้นตัวที่ สิบจุดห้า ก็คือตัวที่สิบกับตัวที่สิบเอ็ดตัวนี้ใช่หรือเปล่าคะเอามาบวกกันหารสองใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาเราจะหามัธยฐานนั้นมันเป็นข้อมูลเรียงลำตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราจะต้องทำการเรียงลำดับของข้อมูลซะก่อนนะคะ อ่าเราจะต้องทำการเรียงลำดับก่อนนะคะครูก็ทำการเรียงให้แล้วข้างบนนี้เราก็จะพบว่าเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่ สิบจุดห้า นั้นนะคะ อ่าตำแหน่งในตำแหน่งที่ สิบจุดห้า นั้นก็คือตัวนี้ตำแหน่งที่ สิบ ห้าจุดสาม ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ห้าจุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นเราหาตำแหน่งที่ สิบจุดห้า เราก็จะได้เป็นตำแหน่งที่ สิบ นะคะ ห้าจุดสาม ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด ห้าจุดห้า นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ สิบจุดห้า ก็ต้องเอาสองตัวนี้บวกกันนะคะแล้วก็หารสองนั่นเองนะคะก็จะได้ตำแหน่งที่ ห้า ได้ออกมา ค่าเป็น ห้าจุดสี่ นั่นเองนะคะ ห้าจุดสาม แล้วก็ ห้าจุดห้า นะคะหารกันเฉลี่ยได้ ห้าจุดสี่ เป็นค่ามัธยฐาน นะคะต่อไปค่าฐานนิยมเราก็จะพบว่าตัวไหนที่เกิดบ่อยๆก็จะเป็นฐานนิยมนะคะอย่างตัวนี้เราก็จะพบว่าตัวที่เกิดบ่อยๆนั้น นะคะตัวที่เกิดบ่อยๆนั้นก็คือตำแหน่งของค่า สี่จุดแปด นะคะมีทั้งหมดสามตัวซึ่งมันมีตำแหน่งที่ เจ็ด แปด เก้า เวลาเราหาตำแหน่งเราก็จะหาตำแหน่งเฉลี่ยเช่นเดียวกันนะคะถ้ามันค่าเท่ากันถ้า เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นตำแหน่งเฉลี่ยก็คือตำแหน่งที่แปดนั่นเองนะคะ อ่าตำแหน่งที่แปดนะคะ เจ็ด แปด เก้า นะคะ เจ็ด แปด เก้า ได้ค่าออกมาเป็น สี่จุดแปด นะคะ ต่อไปพิสัยพิสัยก็คือค่าสูงสุดนะคะลบด้วยค่าต่ำสุดอ่า สูงสุดของตัวนี้ก็คือค่าที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะก็คือค่า สิบจุดห้า แล้วก็ต่ำสุดก็คือค่าที่ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ สองจุดหนึ่ง นะคะลบกันก็ได้เป็นพิสัยออกมานะคะ ตัวสุดท้ายส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเราก็จะดูจากค่าความแปรปรวนที่เรามีนี่แหละแล้วเราก็ทำการถอด square root ก็คือตัวนี้นั่นเองใช่ไหมคะหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือตัวนี้ซิกมากับตัว S ซิกมาก็เป็นของประชากร S เป็นของตัวอย่างในข้อนี้เราต้องการหาของตัวอย่างนะคะ อ่านะคะ อ่าเราจะหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เราก็จะได้จาก ข้อสุดท้ายนะคะ สองจุดห้า หาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือตัวนี้นะคะ S เท่ากับ summation xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n ลดหนึ่งแล้วก็ถอด square root ออกมานะคะซึ่งเราก็จะได้ว่าค่าข้อมูลตัวแรกของเราคือ สองจุดหนึ่ง นะคะก็ได้ สองจุดหนึ่ง ลบค่าเฉลี่ยเรายังไม่ได้หาให้เป็นเลข a ไปก่อนนะคะอ่าก็เป็น สองจุดหนึ่ง ลบ a นะคะยกกำลังสองบวกตัวต่อไปค่ะ สี่จุดแปด นะคะ ลบ a กำลังสอง จนถึงตัวสุดท้ายเลย ซึ่งก็คือ สี่จุดแปด เหมือนกันนะคะ ลบ a กำลังสอง หารด้วยจำนวนข้อมูลคือ ยี่สิบ ลบ หนึ่ง แล้วก็ถอด square root ก็จะได้ค่ามาเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ หน่วยเป็นนาทีนั่นเองค่ะ